สวัสดีครับผมสวัสดี FC Big Survey ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันนะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับผม นะวันนี้นะมาทำคลิป ดึกหน่อยนะครับ นะแต่ว่า ก็ยังมาทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมนะครับ นะเป็นเหรียญนะครับเหรียญนั่งพานหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม นะเหรียญนั่งพานหลวงพ่อพัฒน์นะ ครับรุ่นพยัคฆ์พันล้าน100 ปีนะครับหลวงพ่อพัฒน์ นะครับผมรุ่นนี้จัดสร้างปี 2565 นะครับ นะรุ่นนั่งพาน รุ่นพัดพันล้านนะครับ พัดพันล้าน100 ปีนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ พัดพันล้าน100 ปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม ตลับพระนะครับก็เป็นสีแดงนะครับผมแบบนี้นะ ด้านเหรียญด้านในก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยทรงนั่งพานนะครับ นะ สำหรับรุ่นนี้นะครับรายการรุ่นเนื้อในลังมีอยู่100ลุ้นนะครับผม นะครับ แถมยกลังมี2ลุ้นนะครับมี เนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับผม นะครับเนื้อนวะหน้ากากเงินนะแถมยกลังนะ ในลังก็มีหลากหลายเนื้อหลากหลายรายการนะครับผม นะครับเป็นเหรียญใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับด้านในนะ นี่ครับ สวยนะครับผมสวยนะ นี่ก็เป็น ปอกลูกปืนลงยา เหลืองนะครับ ปอกลูกปืนลงยาเหลืองนะ สวยๆนะครับลงยาจีวรนะหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะ นั่งพาน ถ้าเป็นเหรียญนั่งพานนี่จะ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างใหญ่ใหญ่หน่อยนะเหรียญเล็กๆก็มีนะครับเป็นบางรุ่นนะแต่ส่วนมากจะเป็นเหรียญใหญ่ๆนะ ใหญ่ไหมนะ ก็ ใหญ่อยู่นะผมนะใหญ่อยู่นะ ด้านบนนี่เท่าเหรียญ10นะแต่ว่าเหรียญนั่งพานนี่เป็นเอกลักษณ์นะครับสวยนะ ก็เป็นเหรียญที่ว่า คือไม่ว่าหลวงเกจิท่านใดก็ต้องมีนะครับเหรียญสร้างเหรียญนั่งพานนะครับผม อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นไก่นะเป็นไก่ แจ้ไก่ป่านะ อันนี้เขียนว่าวัดห้วยด้วนนะครับ รหัสโค้ด170นะครับด้านล่างก็ ตอกด้านล่างเขียนว่า100 ปีนะครับ 2565นะครับ ด้านหลังนะครับ ตอกโค้ดตอกคำว่าเฮงนะครับผมตอกโค้ดคำว่าเฮงนะทุกเหรียญจะตอกคำว่าเฮงนะครับตรงนี้นะครับ นะนี้เป็นไก่นะมียันด้วยนะ ยัน อักขระเลขลัดเลขยันนะอักขระเลขยันล้อมรอบนะ ครับ ตรงนี้เขียนว่า เมตตามหานิยมนะ ครับเมตตามหานิยมนะครับ มียันล้อมรอบนะครับ ยัน เยอะ หลังเหรียญจะประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะลงยาแบบนี้เลยนะครับผมนะปอกลูกปืนนะมาดูอีกเหรียญหนึ่งนะ น่าจะเป็นค่อนข้างเหรียญใหญ่นะ ในลังก็จะมีอยู่เนื้อเงินนะครับเนื้อนวะเนื้อสัตตะ เนื้อมหาชนวนนะครับแล้วก็เนื้อทองแดง นะเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อปอกลูกปืนแบบนี้นะฮะ เนี่ยเหรียญนี้ก็เนื้อปอกลูกปืนนะครับ ลงยาแดงนะครับ ปอกลูกปืนลงยาแดงนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ ลงยาจีวรนะด้านล่างก็จะเป็นไก่2ตัวนะครับ นะจะมีเนื้อปากก้านะครับเนื้อ 2K 3K นะฮะ เนื้อแบล็กโรเดียมนะครับกระไหลเงินกระไหลทองนะครับ แล้วก็ จะมี งานซาตินด้วยนะครับมีงานซาตินนะครับงานลงยาเยอะแยะมากมายสวยๆอย่างนั้นนะครับ เหรียญคมๆเลยนะครับผมนะ แล้วก็จะมีทองฝาบาทนะครับ เนื้อทองฝาบาทด้วยนะครับ นะมีรายการไม่ตัดปีกด้วยนะครับ นะ งาน masterpiece นะครับงาน masterpiece นะครับ นะแล้วก็ ตอกโค้ดนะครับผมตอกโค้ด9รอบนะครับจะมี ประมาณนี้นะหลายรายการเนี่ยนะนี่ลงยาแดงสวยๆแล้วครับผมนะ ตอกลูกปืนนะครับเหรียญนี้นะ รหัสโค้ด160นะ รหัสโค้ด3หลักนะ ด้านหลังก็ตอกคำว่าเฮงเหมือนกันนะ นี่เหมือนกันหมดนะครับผมนะ เหมือนกันหมดนะครับ เหรียญนี้นี่เหรียญนั่งพานนี่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์เลยของ การสร้างพระของแต่ละเกจิแต่ละหลวงพ่อนะครับอย่างของหลวงพ่อพัฒน์นี่ก็ มีหลาย นะฮะมีหลายรุ่นนะครับ ที่สร้างนั่งพานนะครับเหรียญนั่งพานนะ วัดสร้างมูลนิธิสร้างนะครับ มูลนิธิสร้างนะวัดสร้างแล้วก็ เกจินะครับหลายๆเกจินะครับผมนะ รุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่350ถึง400นะครับผมประมาณนี้นะราคาก็ออกวัดใหม่ๆเลยครับราคานี้นะ ราคามาตรฐานนะ สวยๆเลยนะครับนะสร้างปี65นะครับ ทีมงานป้อมสกลจัดสร้างนะ ทีมงานป้อมสกลนะครับผมก็เป็นทีมงานที่ มีคนรู้จักอยู่แล้วนะครับผมไปสร้างรุ่นนี้สร้างทีมงานที่สร้างก็จะ เก็บไว้เช่าหาบูชาไว้นะ สร้างพระเหรียญด้วยสร้างพระเนื้อว่านด้วยนะครับผมนะทีมงานนี้นะ นี่ครับนี่ก็ซาตินนะครับลงยาจีวรสวยๆเลยครับ นะครับเป็น ทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงซาตินนะครับ นะ รหัสโค้ด2รหัสโค้ด200หรือเปล่าครับ ส่องดูก่อนนะครับ นะครับ2นะครับรหัสโค้ดนี้ น่าจะ210นะครับ2รหัสโค้ดดีๆนะ FC นะ มืดๆหน่อยนะ รหัสโค้ด200นะ รหัสโค้ด200นะครับผม นี่นะครับ งานสตินตัวหนังสือจะชัดเจนแบบนี้นะ เห็นชัดเจนนะ ทองแดงซาตินนะงานซาตินนะครับ โอ้งานซาตินนี่ต้องบอกว่าสวยมากนะเพราะว่า เป็นงานที่คมชัดเป็นงานที่คมชัดนะครับผมเวลาส่องนะครับเหรียญนะครับก็จะ เห็นชัดเจนนะครับ ไม่ต้องส่องกล้องก็ได้นะดูแบบนี้เลยนะด้านบนเป็นพระพุทธนะครับผมนะ นี่ครับ หลวงพ่อนั่งบนพานนะครับสวยๆแบบนี้นะ สามลุ้นนะครับผม ได้มาสามเหรียญนะครับ สวยๆเลยนะครับ นะ ตลับพระก็จะแบบนี้นะฮะ นะ อันนี้ก็ เป็นเบอร์เขาเลยนะครับติดมาแบบนี้เลยนะทุกเหรียญนะครับในติดมาแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะ พัดพันล้าน100 ปีนะครับผมนะรุ่นนี้นะ ป้อมสกลนะครับจัดสร้างเลยนะ สวยๆเลยครับนะ รุ่นนี้นะ นะก็ประมาณนี้นะสำหรับรุ่น พัฒน์พันล้านนะครับพัฒน์พันล้าน100ปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญากโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ นะเดี๋ยว เหรียญเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็ มาเจอกันอีกทีนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมนะใครพี่ๆท่านใดเข้ามานะครับเข้ามาดูนะครับหรือผ่านเข้ามาครั้งแรกนะครับมาดูครั้งแรกนะครับก็ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะครับผมอย่า ลืมนะครับผมกดติดตามนะครับ นะ ท่านพี่ๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผม นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ